ครับ ซ้ายแล้วครับเปิดซ้ายครับยกขึ้นไปเอาละครับยังไงครับ โดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้ครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาน้องเชียร์เตะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเกี่ยวได้ก็เป็นแต้มสิครับลูกนี้น้องเชียร์เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ซ้ายครับเปิดซ้ายครับเก่งมากครับลูกนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับ แฮกเสิร์ฟครับ เอาละครับไปแล้วน้องเชียร์ไปแล้วยังไงแก้ข้ามมาได้ครับแก้ข้ามมาได้จ่ายแฮกเปิดหนึ่งยกขึ้นไปครับแล้วก็ตีหัวเรียบร้อย เรียบร้อยดีครับเอาละครับ สี่ต่อสามครับ เปิด ยกขึ้นมาครับเตะเต็มข้อครับ เออเอาละครับ ขวาครับเปิด ยกขึ้นมาครับ ปักเข้าไปโดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้ก็เป็นแต้มแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห สี่ต่อสี่ครับตีเสมอแล้วครับน้องเชียร์ครับ ขวาครับจ่ายเปิดยกขึ้นมายังไงห่างครับห่างโดนเกี่ยวไหมครับเกี่ยวไหมครับเกี่ยวแล้วครับแก้ขามาครับ จ่ายเปิดหนึ่งเอ้า ยกขึ้นมายังไงโอ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โหจ่าแฮกพลาดครับลูกนี้ครับ ห้าต่อสี่ครับ ขวาครับเปิด ยกขึ้นมาครับตีหัวเรียบร้อยครับใครจะไปรับครับลูกนี้ครับ เปิดยกขึ้นมา เอาล้นฟาวครับโอ้โหฟาวเนี่ยครับน้องเชียร์ครับ เกมที่สามมีทีนะครับเกมนี้ครับ ห้าต่อห้าครับ แฮกเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปเลยครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์อยู่ครับยังเอาอยู่ครับเตะเรียบร้อยครับ โอ้แฮกได้หรือเปล่าครับห้าต่อห้าครับแฮก เปิดขวาครับ ยกขึ้นมา เรียบร้อยดีครับตรงนี้ครับคู่นี้น่าจะเป็นแมตช์ไฮไลท์นะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้ครับเอาละครับจ่ายแฮกอยู่ครับยังแก้ข้ามไปได้ยังไม่ยอมครับมีเสียงครับน้องเชียร์บอกว่ามีเสียงแล้วครับเรียบร้อยดีครับรับเอาน้องเชียร์บอกรับเอาดีน้องเชียร์บอกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวนะครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองลงมาในเพจนะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเอาละครับตีหัวเอาละครับโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้แล้วครับเกี่ยวซ้ายยกขึ้นมาเป็นแต้มแล้วครับลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ หกต่อห้าครับ เป็นแมตช์เรียกความมั่นใจนะครับจะผ่านได้หรือไม่ครับสำหรับน้องเชียร์ครับก่อนจะได้ไปเจอกลานะครับ โดนเกี่ยวไหมครับโอ้โหลูกนี้ครับ ถ้าเกี่ยวขึ้นมานี่ก็ หายแล้วครับเกือบแล้วครับลูกนี้ครับ เป็นคู่เอกครับรอบดึกครับคู่มันครับ ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟเสิร์ฟซ้ายครับน้องเชียร์เปิดกับหลังครับ ยังไงครับแก้ยังไงครับเตะ โอ้โห ลงเยอะเลยครับตรงนี้ครับ หกต่อห้าครับ เสิร์ฟไปไหนครับซ้ายหรือขวาครับโอ้โหตัดขวา เอาแล้วครับไปไหนแล้วครับเอาจ่าเฮกจ่าเฮกไปแล้วครับโอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์ครับ เจ็ดต่อห้าครับครึ่งทางแล้วครับ เสิร์ฟไปทางซ้ายครับจ่ายแฮกเปิดเอาเปิดไปอีกแล้วครับ ยังไงยังยกกลับมาได้ครับ
ออก
ออกครับลูกนี้ครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ แปดต่อห้าครับ
ส่วนมากจะไปหน้าขวาเฮียหน้าขวาหน้าขวา
เปิด ยกขึ้นมาครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ วงสะบัดตั้งคอเลยครับลูกนี้ครับ ห้าต่อแปดครับ จ่ายเสิร์ฟซ้ายครับเปิดครับเอาละครับ
ลูกดีนะ กลางคอร์ตพอ
เอาละครับแก้แก้แล้วครับลูกนี้แก้ข้ามไปโดนเกี่ยวไหมครับเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ยกขึ้นมาจ่ายแฮกตีหัวเรียบร้อยดีครับเอาละครับ
ขวา
หกต่อแปดครับเสิร์ฟไปตรงไหนครับซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายแล้วครับที่เดิมครับเปิดแตกเอาละครับ
ซ้าย
น้องเชียร์เปิดหลุดครับลูกนี้ครับ โอ้โห เอาละครับ คู่นี้ครับเจ็ดต่อแปดครับ ซ้ายอีกแล้วครับเอาหูเสิร์ฟดีมากครับน้องเชียร์อยู่ครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาเตะเรียบร้อยดีครับโอ้โห แปดต่อเจ็ดครับ
เออ
เอาซ้ายคืนครับไล่เส้นซ้ายขึ้นจ่ายแฮกเปิดครับยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อแปดครับจ่ายแฮกเสิร์ฟครับเสิร์ฟตรงไหนครับ ซ้ายหรือเปล่าอุ๊ยขวาครับโอ้โห ลูกนี้ครับ เหมือนเหมือนจะข้ามมาแล้วนะครับตอนแรก โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับถ้าข้ามมาก็หมดสิทธิ์รับแล้วครับลูกนี้ครับ แปดต่อเจ็ดครับ เอาละครับน้องเชียร์ยังไงครับ ลงครับลูกนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับ น้องเชียร์ครับ
ดีแล้วคิดเอาเองเลย
จ่ายแฮกเหมือนจะได้แต้มไม่ได้แต้มครับแต่ว่าน้องเชียร์ได้แต้มครับจังหวะนี้ครับ
คิดเอาเองเลยมันต้องหลอกจังหวะหนึ่ง
เสิร์ฟ ไปทางฝั่งซ้ายครับลงสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ครับ เก้าต่อเจ็ดครับ เก้าต่อเจ็ดครับเสิร์ฟตรงไหนซ้ายครับ จ่ายแฮกเปิดยกขึ้นมา
ล้นล้นล้น
เรียบร้อยครับโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพจของเราจะทำการไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็จะมีคลิปไฮไลท์นะครับให้รับชมนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับ ออกครับตรงนี้ครับ เก้าต่อเจ็ดครับ น้องเชียร์เสิร์ฟครับซ้ายครับจ่ายให้เปิดซ้ายครับ ยกขึ้นมามองหนึ่งครั้งแล้วก็ตีหัวเรียบร้อยดีครับ โอ้ เจ็ดต่อเก้าครับ เสิร์ฟเสิร์ฟไปทางขวาโอ้โหน้องเชียร์โอ้เอาแล้วครับหลุดลูกเสิร์ฟแล้วครับน้องเชียร์ครับลูกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีทั้งคู่นะครับ น้องเชียร์ก็เสิร์ฟดีนะครับจ่ายให้ก็เสิร์ฟดีนะครับ แปดต่อเก้าใครจะดีกว่ากันครับต้องรบชมไปจบเอาเอาไปอีกแล้วครับน้องเชียร์ยังดึงกลับมาได้ครับเตะหายครับโอ้โหลูกนี้ครับ เอาตัด นะครับจ่าแฮกอยู่ครับยกขึ้นมาครับ เอ้ายังอยู่ครับมีเสียงครับจ่าแฮกจ่าแฮกยังไงซันแบ็กซันแบ็กแล้วครับจ่าแฮกครับลูกนี้ครับ สนุกสูสีแน่นอนคู่นี้จะออกฝั่งไหน เอาแล้วครับสายครับเปิดอยู่ครับลูกนี้ครับน้องเชียร์ครับ ปักเข้าไปเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ขวาครับจ่าแฮกเปิด ยกขึ้นมาครับมองแล้วครับมองแล้วมองแล้วตีไปทางซ้ายโอ้โหน้องเชียร์เกี่ยวซ้ายครับยกขึ้นมาเป็นแต้มครับตีกลับไปคืนครับตีไปทางซ้ายเหมือนกันครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับสุดยอดมากครับน้องเชียร์ครับ สิบต่อแปดครับ เปิด ยกขึ้นมาจ่าแฮกปาดโอ้โห ลูกนี้ถ้าเกี่ยวขึ้นมาได้ครับ หายแน่นอนครับถ้าเกี่ยวขึ้นมาได้ลูกนี้ครับ เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ซ้ายครับ เอาครับเชียร์เปิดยกขึ้นไปครับ ปักเข้าไปครับเรียบร้อยดีครับ สิบต่อแปดครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟทางซ้ายครับแต่แฮกเปิดซ้ายครับยกขึ้นมาครับแล้วก็ตีหัวมาทางซ้ายเรียบร้อยดีครับ โอ้แล้วขวาครับเปิดเอาละครับยากครับยังไงครับ โดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้แล้วครับตีหัวโอ้โหนี่แหละครับยากนะครับ นี่แหละครับจ่าแฮกออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีมากนะครับ เก้าต่อสิบครับ ขวาเหมือนเดิมครับเปิดครับง่ายมากครับลูกนี้ครับยกขึ้นไปเตะเรียบร้อยดีครับ สิบต่อเก้าครับ โอ้เอาละครับน้องเชียร์จะ เสิร์ฟไปทางฝั่งขวาครับ เก้าต่อสิบครับ ซ้ายครับเปิดเอาละครับมีอาการครับตรงนี้ยังไง ถึงไหมครับไม่ถึงครับโอ้ยลูก เชียร์เสิร์ฟครับ เปิดขวาครับจ่ายแฮกครับยกขึ้นมา ตีหัวโอ้โดนเกี่ยวโอ้ เก้าต่อสิบครับ เปิด ยกขึ้นมา เอาครับ เอาละครับน้องเชียร์เกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา เรียบร้อยครับตรงนี้ครับโอ้โห เอาละครับโอ้โห จ่าแฮกยังตีเสมอไม่ได้ครับ ครับเสิร์ฟไปไหนโอ้โหเสิร์ฟซ้ายไปแล้วจ่าแฮกไปแล้วยังไงแก้ข้ามมาน้องเชียร์เปิดยิงจุดโทษแล้วครับลูกนี้ยิงจุดโทษแล้วครับเป็นแต้มครับเป็นแต้มนะครับลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ เอาละครับขวาครับเปิดยกขึ้นมาครับจ่าแฮก เอ้าโดนเกี่ยวครับ ได้แก้แล้วครับลูกนี้น้องเชียร์จะแก้ไปทางไหนได้แก้แล้วครับจ่าแฮกโอ้หลุดครับจ่าแฮกหลุดครับลูกนี้ครับโอ้โหเอาละครับน้องเชียร์ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ
แต้มเดียวแต้มเดียว
เอาละครับ นี่นะครับต้องเล่นคาถาครับไปไหว้ตรงหัวเสาครับสำหรับน้องเชียร์ครับ
ช้าช้าช้า
เอาละครับ
เราไปต่อไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาละครับแต้มเดียวเกมครับ จ่าแฮกต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ สิบสองต่อเก้าครับ เปิดยกขึ้นมาครับ เอาครับยังล็อกอยู่ครับจ่ายครับ เก้าต่อสิบสองครับ
ลงมาลงมา
เสิร์ฟไปเลยครับลูกนี้ครับจ่ายครับวัดแล้วครับขวาครับเอาละครับในประคองครับยกขึ้นไปครับยังไงตีหัว ออกครับลูกนี้ครับโอ้โห สิบต่อสิบสองครับ เอาครับเปิด ยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โห สิบสองต่อสิบครับ แต้มเดียวเกมครับเสียไปเลยครับ ซ้ายครับเปิดซ้ายครับจ่ายครับยกขึ้นมาครับ เรียบร้อยฟาครับโอ้
ชาลีได้นะก็ดู
เอาละครับ challenge นะครับ challenge นะครับ เอาละครับ กรรมการตัดสินเมื่อกี้นะครับไม่ฟาวนะครับตกลงว่าไม่ฟาวนะครับก็สู้กันต่อนะครับตอนนี้นะครับ สิบสอง ต่อสิบครับ เอาละเคลียร์เสิร์ฟไปทางซ้ายครับ แยกลากกันมา เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเอาละครับเอาละครับสิบต่อสิบสองครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็ลูกกลมครับ เปิดครับ เอาละครับยกขึ้นไปเชียร์ตีหัวโดนเกี่ยวเอาครับจ่ายให้เกี่ยวแล้วครับ เอ้าเชียร์เกี่ยวครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับแกข้ามไปครับเปิด ยกขึ้นมาครับจ่ายแฮกปาดเรียบร้อยครับเอาละ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับจ่ายแฮกเสิร์ฟครับ เอาครับเปิดซ้ายเอ้ามีอาการครับรังล้นครับไปเอาแล้วครับเอาแล้วครับเรียบร้อยไหมครับเอ้าจ่ายแฮกล้นครับมาเอ้าน้องเชียร์ล้นครับไป เอาแล้วครับแต้มนี้สำคัญมากครับเรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับ โอ้โหจ่าแฮกตีเสมอแล้วครับตอนนี้ครับ น้องเชียร์ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ น้องเชียร์ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับสิบสองต่อสิบสองครับ สิบสองต่อสิบสองครับ
สิบสองต่อสิบสอง
เสิร์ฟไปไหนครับจ่ายให้ครับลูกนี้ครับ ซ้ายไปขวาครับ เปิด โยกขึ้นมาเตะเอาจ่ายให้เกี่ยวโอ้โห เอาเลยครับ เอาเกี่ยวเกี่ยวโอ้ จ่ายให้ หลังจาก challenge มาได้สามแต้มติดครับจ่ายให้พลิกล็อกครับ พลิกล็อกครับลูกนี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกครับ ชนะไปด้วยสกอร์นะครับสิบสามต่อสิบสองครับจ่ายให้ครับ โอ้โหครับ